สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner วันนี้จะพามาไหลของสตรอเบอรี่นะคะ มันออกมา 4-5 ไหลแล้วค่ะนี่ ถ้ามันออกมาแบบนี้แสดงว่ามันจะไม่เป็นลูกให้เราแล้วนะนี่ ทีนี้เราก็เลยจะมาขยายพันธุ์มันนะคะ คือดูว่ามาดามจะทำสำเร็จไหมนะคะ มี5อันแต่ว่าอันนี้มันสั้น นี่ อันนี้มันสั้น มาดามก็ยังจะไม่ทำร้อยมันยาวก่อน ทำ4อันนี้นะคะ อันนี้ได้ความรู้มาจากน้องที่อยู่ญี่ปุ่น ชื่ออะไรก็จำชื่อน้องเขาไม่ได้แล้วค่ะ เขา สอนมาในคลิปนะคะ มาดามก็เตรียมนี่ค่ะ กระถางเล็กๆไว้แล้วนี่ นะคะ เตรียมกระถางมาเลย4กระถาง ต้นเล็กก็กระถางสูงหน่อย เพราะว่ามัน ไหนล่ะ เราก็เตรียมไม้มานะคะ ไม้มาสำหรับ ค้ำมันไว้นะ นี่ค่ะ ก็ หักครึ่งนี้นะคะ หักครึ่งธรรมดานี่แหละ เอาต้นไหนก่อนดี ต้นนี้ก่อนก็แล้วกัน ต้นนี้อยู่ไกลหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดามจะส่งให้ดูนะคะ นี่ค่ะ คือไม่ให้มันขยับเขยื้อน ล็อกมันไว้เลย นี่ค่ะต้นที่2ทำกันง่ายๆเลยค่ะ ต้นที่3ต้นที่4เห็นไหมคะ นำจะให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะนี่ ล็อกมันไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เอาดินกบมันไว้ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวรากมันก็จะออกมา เรายังไม่ตัดสายมันทิ้งนะคะ เอาไว้เป็นท่อน้ำเลี้ยงก่อน พอมันรากงอกเราค่อยตัด เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ อย่าลืมว่าสายมันจะเพิ่งตัดนะคะ เราจะมาคอยดูว่าจะสำเร็จไหมฝีมือของมาดาม ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ มันยังมีลูกนะคะนี่ เห็นไหมคะนี่แดงๆนี่ แต่มันออกไหลมาแล้วค่ะถ้ามันออกไหลแล้วแสดงว่ามันจะไม่ออกดอกใกล้ๆแดดก็ส่องดีดีเนาะ นะคะ นี่ตรงนี้ ให้มันอยู่กับ ตรงยอดมันนี่ข้อมันจะมีตรงนี้นะคะที่มันจะงอกราก ทีนี้เราจะมาดูกันว่า กี่วันที่มันจะงอกราก มาดูซิว่ามาดามจะทำสำเร็จไหมนะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเราทำได้ ให้มันงอกรากก่อนค่อยตัดทิ้งนะคะ ดูสิคะเนี่ยส่วนน้อยร้อยความสุขของมาดามก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะนะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ ติดตามมาดามนะคะ มาดามก็จะพยายามไปนะคะเดี๋ยวจะหาว่าผิดคำพูดไม่ผิดแน่นอนค่ะแต่ ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง นะคะ เราจะเดินไปด้วยกันค่ะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ถึงแม้วันหนึ่งนะ 4-5 คนกระเจิง หลังคาปลิวว่อนว่อนว่อนแต่ก็สู้
ค่ะ Madam Kapi Tanner
ขอบคุณมากค่ะ ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่